รายการอะไรวะ เมาจับ แม่ ไม่ได้เข้ากล้องมาเนี่ย
มันดูมันอยู่ในกล้องเหรอ แป๊บนึงอ่ะ
Santa tell me if you really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa tell me if you really care. 'Cause I can give it all away if you won't be here next year.
Action
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่รายการเมากับใคร เย
เย้้
แน่นอนค่ะ รายการเราเป็นรายการนำดีที่มีสาระรายการทำอาหารไปเรื่อย <laughs> conclusion ไม่มีสาระนะคะ วันนี้นะคะดิฉันมีแขกรับเชิญสุดพิเศษขอยินดีต้อนรับมิสซาร่าแห่ง Atlantic Ocean
แห่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณซาร่าสวัสดีค่ะน้ำปลาจ้าน้ำปลา
เจอกันอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้นะคะมาในธีมก่อนใกล้วัน christmas แล้วนะคะธีมแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรคะ
จานตี้ค่ะ
หนาวไหมคะอากาศข้างนอก
หนาวค่ะ อันนี้มาในชุดคุณหนูค่ะ
มาดูคุณหนูบ้านประมาณร้อยชั้นกันค่ะ เขาไม่ใช่ลิฟต์ขึ้นนะคะ เขาลอยขึ้น
เพราะว่าปีนขึ้นไปอย่างนี้เลยใช่ไหม อันนี้ก็คือ Create Do Sarah
เออ นี่นะคะ เฮ้ย ฉันก็ได้อยู่นะ
ใช่ สวย
ฉันจะบิน
แล้วอะโดดอีกโดดอีกรู้ตัวเลยค่ะ
วันนี้ฉันจะไปดึงตัวเขามาเพราะว่าฉันจะมาทำเมนูสุดพิเศษของวัน christmas กันนั่นก็คือ strawberry shortcake ค่ะ
อ๋อ
แดงทั้งตัววันนี้ตกแต่งแบบแดงมาก
ค่ะ อืม
ปุ้งปุ้งปุ้งโอเค พร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกัน
เย
ตบมือ
้
ตัวนี้นะคะ buttermilk butter and milk ตรงตัว warm นิดหนึ่งเวลาเรามาใส่กับไข่มันจะได้แบบว่าฟูใช่ไม่
ค่ะ อันนี้ผสมกัน โอเคค่ะ ไม่อ๋อไม่ใช่หรอเธอก็อย่ามาถามฉันสิฉันไม่รู้ จะงงไปด้วยกันนะคะใส่ไข่ไปก่อนนะคะเราเตาะไข่ค่ะ
เราใส่ไข่ลงไปก่อนเออ วันนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเรานอนน้อยค่ะ
นอนน้อยแต่ก็ไม่นอนนะอ่ะกัดแม่
อืมเออแยกไข่แยกไข่ขาวจากกันนะคะ
อะค่ะ
ฉันไม่ค่อยนะ
ระวังนะคะอย่าให้แตก เพราะว่าถ้าแตกแล้วเราไปตีเป็นเมอแรงไม่ได้ห้ามให้ขนตาหลุดลงไปด้วย
โอ้ อืม
<laughs> buttermilk ให้มันละลายให้เข้ากัน เราจะใช้ตอนที่เขากำลังอุ่นๆ
คือต้องอุ่นใช่ไหมถ้าร้อนจะไม่ได้ใช่ปะ
ถ้าร้อนมันจะทำให้แบบว่าไข่สุก
อ๋อ คุณผู้ชมก็เรียนไปพร้อมกับดิฉันนะคะ
เอาวานิลาใส่ไป
หนึ่งนะคะ
แล้วเราก็จะใส่อ่า ใส่เกลือลงไป
คะ โอเคได้แล้ว
พอละ เราก็ใส่แป้งเลยค่ะ ไม่ได้ทำนานแล้ว ก็อาจจะลืมๆเออได้ได้
โอเคได้ ได้ได้
<laughs> แม่มันอุ่นยังคะ
อุ่นละ
เทลงไปเลยค่ะเห็นเออมันไม่ได้มีอะไร
คนให้เข้ากันมันเหมือนง่ายนะแต่ดิฉันว่ามันยาก
เออฉันมองไม่เห็นนะบอกซาร่าว่าอย่าติดขนตา แล้วคือตอนนี้ฉันมองแล้วไม่เห็นเลย
ฉันก็เหมือนกันก็อย่างเงี้ย
ต่อไปนะคะ จะให้คุณซาร่ามาตีแมลงวางเข้าไปก่อนค่ะ แล้วก็ตีประมาณกลาง
ตีได้หน่อยนึงแล้วนะคะไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่ะ
ถ้าไม่มีทีว่าทอท่าให้ใช้น้ำมะนาวอะไรอย่างนี้
โอเค ฉันตื่นเต้นนะเนี่ยฉันทำเค้กฉันชอบมากเลย
ฉันยังไม่สั่ง
ถึงอายังไม่สั่ง
ไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้ง
อ๋อ เริ่มเป็นโฟมแล้วว่า
ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคนไปจนเขาเริ่มเป็นริ้วๆ
อืม
เห็นไหมคะ เริ่มเป็นริ้วๆแล้วข้างหลังประมาณนี้
ต้องเห็นริ้วก่อนนะคะริ้วมาแล้วค่ะริ้วรอย
เออ อย่างนั้นนั่นแหละ พอดึงขึ้นมาแล้วมันจะแบบว่าตั้งยอด
เออ
ถ้าพี่เจ้าออกใช่ไหมคะค่อยๆขึ้นมาค่ะ
อ่าฮะ
อีเจกไปเลย
อีเจ็กเลยเจ็กคืออะไร
ระวัง คืออีเจกก็ต้องจับมันด้วยนะแล้วอีเจกออกนี่แมลงท่านผู้ชมเห็นปะเป็นการเช็คเราจะเอามาผสมกับไข่แดงที่เราผสมแป้งไว้นะแบ่งครึ่งหนึ่งของแมลงฉันรู้ทุกขั้นตอน
น่าสงสาร ฉันตีไม่ลงเออ อ่า แค่ได้ครึ่งหนึ่งโอเคค่ะครึ่งหนึ่งได้แล้ว
ค่อยๆคนอย่างเบามือคือเราไม่อยากให้ตัวแมลงมันแฟบ
มันฝ่อมันแฟบอ๋อ
เออมันแฟบลงแล้วอย่างนี้เด้อ
อืม
แต่ถ้ามันยังเป็นก้อนๆอยู่ก็พยายามตัดลงมา
โอเคครึ่งหนึ่งค่ะ
เร็วๆเดี๋ยววันนี้คุณซานต้าเขารอฉันอยู่เอาไปช่วยขนของจ้าจาก
เออ
North Pole ล่าสุดก็คือไปขึ้นต้นโพล่าสุดก็คือขึ้นเวทีไปเต้น pole dance
นี่คือการ North Pole ของพวกเรานะคะ
จะมาจาก North Pole คุณลุงบอกว่ารอบหน้า
ใช่ ไหม
retire ไปเลย
สุดท้ายแล้วใช่ไหม ตักแล้วก็ไปข้างๆ
จากเราก็วักขึ้นมาตักแล้วก็วักขึ้นมาเราค่อยอยู่ริมน้ำ
แล้วก็วักขึ้นมา ฟอง
วักขึ้นมา
แล้วก็โดนไอ้เข้กิน
วีวันที่ฉันมาอเมริกาแรกๆอะป้ายเขาเขียนว่า beware of alligator ฉันก็แบบว่าเนี่ยเราคนแม่งเดินกันได้ไงวะแต่
เออ ตอนแรกคิดว่าเขาติดไว้เฉยๆคือไม่ไม่ไม่น่าจะมี
แล้วฉันเดินอยู่ใน park อะไรอย่างเงี้ยฉันต้องกลัวมันไหมไป
อ่าฮะ อ่าฮะเทเลยใส่พิมพ์นะคะ อือหือ
พอเราใส่เสร็จแล้วนะเคาะหนึ่งรอบ
อย่างนี้ต้องโยนมันลงไปอย่างนี้เลย
ไม่ต้องไม่ต้องโยนอะไรดิฉันแค่ทำให้ดูไม่เฉยพอครั้งเดียวสองครั้งพอให้มันแบบว่าไล่ฟองอากาศขึ้นมา
<laughs> เอาเราอยู่เขาจะได้โยน เออโอเค ให้มันแบบอ๋อไอ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วค่ะคุณพัชชา
โอเคค่ะ
เทน้ำเลยนะคะ
นี่ นั่นแหละ
เย้
ไม่ค่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าระหว่างรอระว่างนะต่อไปเราทาน้ำเชื่อมกัน
สามสิบนาทีได้ อ่ะน้ำมาแล้วค่ะ ก็ต้องจำด้วยนะเนี่ยเผื่อต้องไปทำกินเองในวันที่คุณไม่ทำ
นะ แล้วถามว่าจะทำไหม
จะได้ทำเมื่อไหร่
มาเลยต้มน้ำเชื่อมกัน
ปิดนะคะน้ำเชื่อมนี่มีสูตรเด็ดไหมคะไม่มี
สูตรเด็ดเหรอคะก็คือใส่เหล้าค่ะใส่เหล้ารำ
สูตรเด็ด เข้าลงไปเราต้องหาซื้อลำมาไว้นะนะ ใช่
โอ้วันนั้นยังปวดแขนไม่หายเลย
เอาไหนโชว์ซิโชว์ท่าวันนั้นหน่อยซิฉันจะเต้นตามฉันก็เต้นตามไม่ทันอ่ะฉันแบบ
เมาหน่อยดาว
งานแต่งน้องธีมสีแดงแล้วคิดดูว่าทุกคนในงานคือแต่งแดงกันหมด
มันแรงมากแดง เล็บแดงปากแดงชุดแดง
ใช่ค่ะด้วยความที่เป็นธีมลาวคิดว่าเพลงอาจจะเป็นแบบสตริง
พุ่งขึ้นมาอันนี้เป็นอะไรนะ
เป็นหมอลำเรียกไม่ถูกอ่ะเออ
กระหม่อม ลำแขน
เออพวกก็เดินเข้าไปเรื่อยๆแต่พวกเรานี่คือแบบว่า
เราไม่รู้ซะแล้วว่าฉันฉันจบมาจากอะไรอย่างเงี้ย
เออวัดเขาตะยอด
เอออะไรอย่างงี้มันดีอย่างหนึ่งนะพอมันเป็นหมอลำอะทุกคนสนุกสนานลำกันเบาๆพริ้วๆเฮ้ยคนมาคนก่อนค่ะเอาแค่น้ำตาลมันละลายอ่ะอ่านี่เสร็จต่อไปคุณมาหั่น
เพราะว่าเออใช่ใช่เอออุ้ย ได้แล้วน้ำเชื่อมเนาะ
strawberry นะคะ
ขออนุญาตจามค่ะ
ไอ้เบชูค่ะ
นี่มีคนบ่นถึงเยอะมากเลยอะค่ะเพราะว่าผู้ชายไม่มี
อุ้ยผู้ชายเหรอมั้ง ไปนัดอะไรเขาไว้แล้วไม่ยอมไปหรือเปล่าเขาเลยด่าตามหัว
อย่าไปฟังพัชชานะคะเราไม่มีหรอก
คุณตัดอะไรคุณรู้หรือเปล่า
อาจจะยังไงคะบอกฉันหน่อยเลย
พี่เลือกก่อนเอาลูกที่มันสวยๆใหญ่ๆเอาไว้ตกแต่งข้างนอก
เอาใช่ไหม
strawberry ที่เนี่ยลูกใหญ่มากเลยนะ
อันนี้แค่แบบไซส์เล็กๆของเขานะเราไซส์ใหญ่จะประมาณเนี้ย
เฮ้ยมันดูแดงมากเลยอะดูดิอะไรก็แดงไปหมดเลยอะโอ้ตายห่า
กับเชอร์รี่ เดือนนี้เราจะต้องไปซื้อของขวัญกันอีก
จะต้องมีงานต่อก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ยมันเทศกาลมันเยอะมาก
เยอะค่ะฮาโลวีนวิ่ง
Thanksgiving อีก christmas ก็
New Year ใช่
New Year อีกวันเกิดพ่อวันเกิดแม่วันเกิดป้าวันเกิดนั้นวันเกิดนี่วันเกิดนู่นวันเกิดหมาสักพักหนึ่งสิ้นปีแล้วแกฉันไปอยู่ในป่าดีกว่าฉันปวดหัววุ่นวาย
ใช่ จะมีอีกเยอะเลย เธอก็จะเข้าป่าอยู่แล้วนี่
คุณซาร่าคุณจะพูดอย่างนี้ไม่
กลับมาแล้วค่ะไปไหนมา
ไปกินเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเค้กเนี่ยมันได้หรือยัง
สวยงามอ่ะแล้วเธอต้องช่วงสำคัญเลยใช่ไหม
เออได้อยู่ได้อยู่ วิธีการสำคัญที่ทุกท่านจะต้องได้พบกับกระแทกไปสักหนึ่งรอบแล้วก็ไปตากไว้ก่อน
วิธีการสำคัญที่ท่าน แล้วก็วาง Wake up cake
จริงๆเราตั้งชื่อร้านว่า Wake Up Cake
อ่า It's a good idea. Wake up cake
เลิศ
อ่ะ Wake up cake.
ได้ Wake me up ก่อน อันดับแรกคือ
อืม
Wake me up ก่อน อันนี้นะคะด้วยความที่ว่าเราเร่งรีบเดี๋ยวเราจะพาน้องเค้กเนี่ยไปตากไว้ข้างนอกนะคะ
ใช่อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในหนึ่งในอะไรนะ
หนึ่งในดวงใจ
ไม่ใช่
หนึ่งในใจคุณ
หนึ่งในหนึ่งในตัวขายของเราหนึ่งในตัวสินค้าเออหนึ่งเมนูอะ
เออก็คือแบบว่าเป็นหนึ่งเมนูในหนึ่งเมนูนั้นแม่โบ๊ะ
โบะทำไมเธอเรียก wake up cake อะก็คืออธิบาย
พี่สาวพูดอยู่คนเดียว
อืม
แล้วพอพูดอะไรไม่ได้ก็โยนมาให้ฉันโบ๊ะบะ
เออเอาไปตักเลยนะ เราต้องมาถ่ายอะไรเอ่อ music ลิซ่าอีกหรือเปล่า
Let's kill this ช่วงระหว่างเหรอ
เอ พีที
อ่ะ พี่ตลิดแล้ว
อัตลิตเหรอได้ดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งไม้สองค่ะ
ไม่ได้เหนื่อย ยังไงก็ต่อคือตอนนี้มาทำครีมค่ะอะไรคุณแม่
อ่ะห้าร้อยนะ
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
แม่ฉันบอกยี่ห้าจะใส่ห้าร้อยไปแม่ปั่นเลย
พิงแบ็คโฮ
โอ๊ยเหนื่อย
สีแดงสู้สู้สี
สู้สีแดงสู้ตายสีแดงไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ไม่กล้าแขนเริ่มขึ้นแล้วนะเฮ้ยถ้าใส่ไปเสิร์ฟวันนั้นอะ
ใส่ไปส่ง
ใส่ไปเสิร์ฟ
มาค่ะลูกค้า อันเนี้ยอย่างเงี้ยได้ละ
อืม
upside down
ถ้าไม่ตก
อ่า
นี่
อ่าได้ละ
มาค่ะท่านผู้ชม
เย้
ตัดตรงกลางนะใช่ลุ้นกดฝั่งนู้นค่ะโอเคค่ะไม่งั้นแล้วค่ะ
นี่
อืม
อ่าอ่ะใส่ไปเลยเราจะมาแต่งเค้กกันนะจ้าสู
ค่ะนี้อย่างนี้น้ำเชื่อมปะเลยใช่ไหม
ไว้นี่แล้วก็ได้แล้วเราเลยค่ะ นั่นแหละให้มันชุ่มชื้นขึ้นไปอีกตรงนี้ก่อนแล้วก็เกลี่ยไปให้รอบๆ
โปะอืม อืม
strawberry เรียงไป
โอเคค่ะกดอีกรอบเหรอ
โปะเลยต้องเบามือนะเวลาทำใช้เนี่ยได้เห็นไหมเรามีตัวนี้ด้วยนะ scraper เห็นไหมจะเรียบเนียนใช่ไหมโปะเข้าไปโปะน้ำตาลค่ะ
อืม เอ่อซอสน้ำตาลเฮ้ยสวย
คราวนี้เราจะแต่งหน้ามันโปะไปข้างๆก่อนปิดข้างๆมันให้มันสวยๆแล้วคุณซาร่ามาทำอ่ะสวยงามใช้ตัวนี้เลยอย่างเบามือ
เราต้อง
เบาๆเออค่อยๆเบาๆได้ไหม
ไม่ง่ายนะคะ
พอแล้วประมาณนี้ไปก่อน strawberry ค่ะจัดให้สวยๆ
อืม สวยงามค่ะ
เย้ได้แล้ว
พร้อมไหมคะ สำเร็จลุล่วงค่ะ
สำหรับ christmas นี้เราจะมาชิมกันแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอันนี้เราไปเซตดีกว่าเรามาชิมอันนี้ดีกว่า
ที่กว่านี้ใช่ไหม เรามาชิมนี้ดีกว่าใช่เราให้เราให้มันเซ็ต
อันสำรองจริงๆมันต้องเซตตัวใน
ตู้เย็นเหรอ
ตู้เย็นสักแบบห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็จะดีเดี๋ยวเรามาชิมตัวนี้กันดีกว่าไป
อืม พร้อมจบค่ะ
มาชิมกันก่อนอืม
เค้กมีความนุ่มเนื้อครีมเนียนละเอียดเค้กนุ่มมากแล้วก็
อืม
strawberry คือแบบกำลังได้คือไม่หวานเกินไป
เนาะ เป็นยังไงบ้างคะที่ฉันขอสัมภาษณ์ในความรู้สึกในการทำเค้กของคุณครั้งแรกครั้งแรกของคุณ
ดิฉันชอบมากเลยค่ะดิฉันแบบมีความแบบคือเพลินแล้วก็มีความสุขสนุกสนานค่ะดิฉันก็ต้องตั้งใจเรียนมากเลยเพราะว่าอยากจะทำเป็น
อืมใช่ การอบเค้กมันต้องแบบว่าละเอียดใจเย็นๆค่อยๆทำฟังเพลงมีสมาธิกับ
ละเอียดเหรอ อืม อืม แล้วก็ไม่ต้องเร่งรีบใช่ไหมอืม
ใช่แต่ก็สวยนะวันนี้คุณซาร่าเขาปาดเค้กอ่
อืมอื คือมันเข้ากับเทศกาล christmas เลยเพราะว่าทำง่ายทำเร็วไอ้ที่เสียเวลาคือเราคุยกันเยอะ
อืม อืมจริงๆมันเร็วนะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เต้น
โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะดิฉันขอบคุณคุณซาร่ามากๆนะคะ ที่อุตส่าห์แบบหอบหิ้วปีกหิ้วเครื่องสำอางมาแต่งหน้าให้แต่งแบบไฟลนแต่ก็สวยอยู่นะ
ไปลน อันนี้ก็คือสีแดงชมพู
สีแดง ไปไหนต่อคะในวัน christmas ไร
มีเอ่อปาร์ตี้ Christmas Eve นะคะ
ปาร์ตี้เยอะมาก ปาร์ตี้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
กว่าจะหมดสิ้นปีนี่คือปาร์ตี้ไปแล้ว
ใช่แล้ว Christmas Day เราก็จะไปเปิดของขวัญใต้ต้น
พันงาน
christmas กันตื่นเต้นจะได้อะไรเนี่ยบ้าง
โอ้ ไม่แล้วฉันแอบเห็น Secret Santa เจ๊จ๋าอะไร Rolex
แต่ว่า minimum เขาจับกันสามสิบห้า
แล้วคือแบบคนอื่นเขาก็แบบมีซอสอะไรอย่างนี้เนาะมีแบบ
มีมีรองเท้า
painting รองเท้านั่นนี่ครีมนิดๆหน่อยๆอีเจนี่ อันแรกเลย Rolex Watch แล้วฉันบอกว่าจะเขียนอะไร
Rolex ค่ะ ใช่แล้วเราไม่คำนึงถึงราคาไงเราเอ้ยเขาเขาถามว่าอยากได้อะไรเราก็เขียนไปเลยเผื่อจะมีซานต้ามาแอบดู เราก็หวังว่าเราจะได้ขอบคุณนะคะ ที่เชิญฉันมาทำเค้กวันนี้
ยินดีมากๆนะคะ
มันง่ายกว่าที่คิดมากเลยค่ะ
เอาจริงๆ เดี๋ยวรอบหน้าไปทำข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวที่เอ่อหน้าต้น
หรือส้มตำมันดูง่ายกว่ามันดูเหมาะกับพวกเรากว่า มันดูเหมาะกับหน้าพวกเรามากกว่า
ใช่ คืออะไรนะ เดี๋ยวไปหาชุดก่อนนะ
เออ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 โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน ฉันขอลาก่อน เพราะว่าดิฉันต้องรีบนะคะ
งานหน้าไปรับงานต่อนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามชมช่องของคุณเธอ
ไปถางหญ้า
คุณพัชชานะคะ Time to go บ๊ายบาย
บ๊ายบาย งานเร่งงานด่วนงานล่างานหลวง
สวัสดีค่ะ
เดินหนึ่งฉับแล้ว กระโปรงมันพลิ้วสิ อย่างเงี้ย เออ